Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated.
ไหนอะเข้าเกมยังอะ
เนี่ยพี่อยู่ในเกม
โอ้ยยังไม่ได้นี่เลยว่ะไม่ได้ตัวสุดท้ายเลยว่ะ ไม่มีโหมดดูโอด้วยนะ อ้าวไม่มีโหมดดูโอเหรอ
กด มันไม่มีดูโอมั้งพี่ต้องเป็น normal
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ squad แล้วเหรอ
มันเลือกได้ปะ
อ๋อนี่มัน rank อ๋อเนี่ยนี่ดูโอ
ใช่มันจะเป็น normal กดนี่เลยพี่ squad ด้วยอ่ะเรา two man อยู่แล้ว
เอาอีกแล้วเก่าอีกแล้ว
กลัวใครอย่าไปกลัวใคร วานเดินยิงโคตรมัน
ยินดีต้อนรับ
Microphone muted.
สวัสดีครับ
Microphone activated.
ประกาศผลสอบวัด <coughs> วัดโซ่
Microphone muted.
ปกติเล่น two man จริง
Microphone activated.
ได้ครับอดัม อารุณไฟ
เลิกเล่นแม่งแล้วเคาน์เตอร์อ่ะ ควยในภาพตีสามไม่ได้ควยควยควยสไนไปยิงพิษสไนลงมาโดนพี่ยิงกันเดี๋ยวน้อง
ยินดีต้อนรับ
Microphone muted.
คนเอาไว้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวขอบคุณครับ
Microphone activated.
คอรี่ก่อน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 คอรี่แจมพี่ม็อก
Power Puff คือกาชาเหรอครับครับผม ดู10 บาทคนดูแต่มันปิดไปแล้วนะ ลืมปิดหลอด ครับ ครับ ครับเดี๋ยว
ซื้อไปหมดแล้วของอ่ะ รอบนี้เดี๋ยวไม่รอบนี้ไม่ยืมละเดี๋ยวมีตังค์ก่อนซื้อเลย
อย่าเพิ่งซื้อจนกว่าจะเล่นภาพ4 ต่อ 3ได้
อ๋อ เออจริงนะ
แต่มันก็เล่นได้พี่แต่ก็คงมีวิธีทางแก้แหละ
แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้
ครับผม
เฮ้ย
ก็คือสรุปทั้งหมดทั้งมวลจอพี่แม่งสำหรับ stream เครื่องเดียวใช่ไหม ได้เครื่องเดียว
ใช่ถ้าตอนเนี้ยใช่ ทำไมวันนี้เมาส์มันเร็วๆวะ หรือว่าปกติ แป๊บหนึ่ง โทรพาเนล
สวัสดีครับเปา
ปกติ เดี๋ยววันนี้เรานอนน้อยวะ
น้ำ
พร้อมนะ
แบตเตอร์
ลุยในเมืองได้อ่ะ
มา
8ด้วย มีคุณ8เหลือนะเก็บไปให้
ไปเก็บมาเลย
ไป
ใส่กันละ
เฮ้ยเชี่ยวงล่าง
ตี 14ตี14กับตี5ใส่กัน
ไม่มีรถอ่ะ
ผมรันอยู่เนี่ย ตรงนี้มี buggy โอ้ยจะติดมาโคอุ้มอีก
ตอนนี้บาซ่าอินเตอร์เหรอ โอ้ยเชี่ยวันนี้แม่งออกได้ทุกหน้าเลยว่ะ
ใช่ เล่นในบ้านอินเตอร์ด้วย
จริง
บอกเลยว่าถ้าเกิดอินเตอร์นำก่อนมันก็คงแลกกันมันอะ แต่ถ้าบาซ่านำก่อนอาจจะมีไหลนะ มาได้ละ มันยิงแค่ตัวเดียวมันเงียบไปแล้วว่ะ ใส่กันอยู่
ไม่มีรถเลยวะ
รถอยู่ mark 2เนี่ย
จะเดินไปแจมเหรอ
พี่ขับไปทิมได้เลยผมจะถึงละ มีรถด้วย มันอยู่ตรงนี้ ตัวนี้
mark ไว้ mark ไว้ mark ไว้
ถึงมาดีอะ
อยู่ไหนนะ
mark 2 เฮ้ย มีข้างนอกด้วยนะ ที่ได้ยินป้องหนึ่ง
เฮ้ย โดดลงมาข้างล่างมาพี่
ไปตาย3
อยู่นี้จ้ะมาร์คเหลือง
1แต้ม จากบ้านกิฟฟินดอร์
คุณแปดอยู่ที่พี่
มันอยู่ใน smoke เหรอพี่มันอยู่ใน smoke เหรอ
ใช่ใช่ใช่หล
ผมเน่นะผมัเน่นะผมเน่นะ
ง นี่หลังบังเกอร์ สวยเห็นแล้ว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 
น้องหนึ่งพี่ เหมือนจะมีหลังบังเกอร์อีกตัวหนึ่งนะ หลังห้องน้ำ mark ส้มตัวหนึ่ง
ไอ้เชี่ยไม่น็อกวะ
อยู่ไหนพี่ห้องน้ำ mark ส้มปะ
ทางขวาทางขวาใช่ใช่ตัวนั้นแหละ เจ็บปะ
โลต้องปั๊มยาอีกรอบ
ตรงไหนอะ
ห้องน้ำ mark ส้มเลย
ในห้องน้ำหรือหลัง
ข้างหลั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 ง
แล้วหมดละ
เหมือนมีอีกตี้หนึ่งนะ
ใช่เหลืออีกตีหนึ่ง คุณแปะอยู่ที่พี่นะ
ผมได้แล้วพี่ทิ้งเลย
โอเค
นี่กระเป๋า3นะ
ขอวงเลยแหละพอแล้ว คอมเพนเอส เฮ้ย
มันยิงพี่เหรอหรือมันยิงใคร
นี่ใครไม่รู้
เดี๋ยวพี่
เก็บ first aid มาเผื่อ9อัน น้ำพี่น้อยจัด
เดินใส่มันนะ
ใส่เลยเอา เทียบมีทุกอย่างจะเป็น cheek pad
User joined your channel.
ทำอะไรครับพี่
PUBG
พี่น้อง เฮ้ยสโมคขึ้น
User was moved to your channel.
ไหน
mark ส้มไม่สโมคขึ้น
เห็นแล้ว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 
หาตัวยิงซ้ายไม่เจออ่ะมันเหมือนจะเดินแบบไปรวมกับเพื่อนอ่ะหาก่อน
พี่ข้ามเลยไม่เจอแล้วข้างหน้า น็อกกลางลานเลย มันช้ากันอยู่เหรอ
ใช่มันเนตกันใส่กันอะ หาตัวซ้ายก่อน เจอตัวซ้ายแล้วพี่ mark ผมเลย mark 2พี่หลังคาเฟ่เห็นปะ หมวกสีชมพูสีม่วง
เห็นแล้วมันยิงพี่มันยิงพี่
หัวแตก
พี่เอาพี่เอา
เต็มที่ก็ต้องเดินเข้าฝั่งคาเฟ่
อยู่ที่เดิม
รอผมคิด
ยิงจ่าเหรอ
ไม่ ใครยังไม่รู้พี่
เดินชิดแม่งเลย
ยิงใครไม่รู้ มันทำได้แค่ปีนเข้าคาเฟ่ฝั่งมาร์คสอง
อยู่หลังคาเฟ่ หน้าพี่เลย
ผมมีแฟลช รอ
ตายเลยตายเลย
ไว้ ไปบ้านปะ
แล้วก็เหลือตัว MK
เรามีเรือเราชนะเราไปเรือได้ เหลือที่27นะพี่ น้องเดย์ เดี๋ยวน้องเดย์ไปฆ่าน้องเดย์กันดีกว่า
ไป
หน้าเราเลยน้องเดย์สโมคขึ้น
เจอแล้วที่ mark อยู่ที่ mark อยู่ที่
เดินนะผมเดินยาวนะผมเดินยาวนะ
mark มันไปซ้ายวิ่งข้าม
น้องไม่ใช่น้องเดย์นะเดี๋ยวน้องเดย์
สวย เดิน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  ที่ไหนอะ
ได้ยินป่ะพี่อยู่หน้าผมเลย
ได้ยินได้ยิน
ใช่บ้านชั้นสองสีแดงเขาจะออกข้างบ้าน
โอเคโอเคโอเค
mark สองกำแพง mark สอง
เดินขวามาอยู่
smoke ลูกหนึ่งแป๊บนึง smoke ปิดกลางบ้านก่อน ไป
หมดแล้วหมดแล้ว ไอ้เชี่ยเราเล่นสองคนง่ายกว่าเล่นกับไอ้ชินกุรัตอีกอะ ที่มันมีมันอะ
มันไม่ต้องไอ้นี่พี่มันไม่ต้องระแวงไง เอาแค่ตัวเอง
ต้องมีโทมัส
เกาะใหม่ปะ เฮ้ยเชี่ยงั้นตุนยาเลยแล้วกัน ไป
ไปพี่เรือดีกว่า
เรือ
ดู
เทพ
ยาน้ำมี6เพื่อนเดชมี4
เยอะ first aid พี่มี7
น่าพออยู่ไป
ชิวๆเลย
ชิวๆเลยวงเละวงหนึ่งอยู่เลยอ่ะ
<coughs>
ขอบคุณนัทด้วยครับ supporter ขอบคุณครับนัท ขอบคุณพี่ยังวะ สวัสดีครับนัท
ไหนเรืออยู่ไหนอะ
หน้าผมเลยพี่มันเป็นเรือร้อยอ่ะ เนี่ย mark สองแล้ว
เอาเห็นละ อุ้ยเฮีย
โหต้องไปนี่เลยว่ะพี่ไปยาวเลยอ่ะคือไปยาวเลยอะถ้าวงเนี้ย
ขับยาวๆเลยอะ เฮ้ย เนี่ย first aid มาเผื่ออยู่
พี่ว่าผมจะเลิกดูดไอคอร์ได้กี่วันวะนี่วันนี้วันที่1
ที่ว่า
พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่ง
2-3 วันแล้วพอแล้ว
มะรืนนี้ก็วันที่หนึ่ง
แต่ผมหักดิบเลยนะคือผมดูดหมดบ้านแล้วก็ไม่มีสักตัวเป็นสำรองนะตอนนี้คือผมหักดิบ
ไป
โท เรียบร้อย ไม่วันเดียวก็เริ่มใหม่อีก
พี่หักดิบโดยการที่ ไม่ซื้อเพิ่ม
ตอนแรกผมเคยลองแล้วเว้ย เหลืออยู่ประมาณ2 ซองฮะเลิกลองเลิกดูแล้ว2 ซองเก็บไว้สำรอง เนี่ยผ่านไป2 วันไปเปิดลิ้นชักเอามาดูต่อ ตอนนี้เลยดูดให้หมดบ้านก่อนแล้วค่อยลองเลิกดู
มันยาก
ไม่ยากหรอกพี่
โอ้
ต้องสู้มันหน่อย
ขนาดนั้นเรายังเลิกดูดไม่ได้เลยไอติมอ่ะพี่ก้า <laughs>
30 คน หรือเราจะหารถไปไล่ยิงต่อดีวะ
ก็เนี่ยไปเข้าวงก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยขึ้นเข้าวง3แล้วจะได้ยิงละ ต้องหาอะไรเคี้ยวแดกตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ปะ
เออผมรู้สึกว่าอยากเคี้ยวอยากกินอะไรตลอดเวลาแทนที่จะแบบ ไม่มีลิงภูเขาเลยเว้ยตรงนี้ <coughs> โอ้
ต้องดิฟรถเก่งด้วยจะเลิกเกี่ยวเฮียเลย โอ้เงียบเลย
ยาวเลยพี่
29 คนนะ
ยาวเลยวิ่งยาวเลย
นี่แหละ first aid พี่ไป
ผมมี6แล้วผมมี6แล้ว
โอเค
การน้ำมี25
43
ในวงท้าย ขาดแค่ option น่ะเนี่ยไม่มี smoke 5
ไม่มี nade เหมือนกันมี smoke 1ไอ้ smoke 5เหมือนกัน
เฮ้ยพี่บ้านนี้มีคนฟาร์มนะบ้าน mark สองมีคนฟาร์มไปแล้วนะ
น่าจะไอคนที่มันแบบกระโดดมาแน่เลยพี่ว่า
เออพวกเกิดล่มอะ ไม่เห็นคน ลงหมดเลยโซนนี้รอดูวงเปลี่ยน ป๋องโอ้โห ศาสตร์วงคลินิก
ปักเกี้ยงหน้าปักเกี้ยงหน้า
วิ่งยาวพี่แถ วนี้ไม่มีคนละวิ่งยาวเลย
เอารถไหมเอารถเอารถเอารถไหมเอารถไปเล่นหลุมด้วย
พี่ก็ได้พี่ พี่หยิบ buggy ขวาพี่หยิบ buggy ซ้าย
เออ
ผมว่าพี่ขาดคนแบกกระสุนนะพี่ดำ
ต้องไปจอด mark สองก่อน
แบกไปก็ไม่ได้ใช้เฮียถ้ามันแบกอะไอ้คิงก็แล้วอะ
<laughs> ว่าถามมีอะไรบ้างมีกระสุน328นัดได้ยิงไหมไม่ได้ยิงเลย
ใจล้วนๆ
ยินดีต้อนรับ เฮ้ย เราหน้าหลุมหน้ามีคนนะ
ตุ่มเคลียร์นะ
มาดูวงต่อไปก่อน
ดูพี่ดู mark สองผมหน่อย
มีรถจอดนะมีรถจอดชิดอยู่ อันหนึ่ง
งั้นผมกลับไปเลย airdrop บนหัวเราพี่
ไหนวะ
ใช่ป่าวะ mark สองแต่ mark สองป่าวะ แถวเนี้ย
เฮ้ยใช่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  วิ่งไปเลยถ้าขับรถไปจะเป็นจุดสนใจ
เฮ้ยพี่ด่านฟ้า สองตัว
โอเคโอเคโอเค
mark สอง
ชิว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 
ไม่ได้ยิงพี่ป่ะน่ะ
ไม่ของพี่มีหลุมบังพี่มีหลุมบังอยู่
มันเล็งพี่น่ะ ถ้ามันยิงพี่ผมยิงมันนะ
พี่ขึ้นไปเล่นบนเขานี้ต่อได้จ้ะ
สองตัว mark สองสองตัวอัปเดตเลยอยู่สองตัวเลย
มาเล่นปะมาเล่นปะ มีบนเขาด้วยมาเล่นปะ
ได้
เอาแล้วมาเลย บ้านนี้มีนะ มักหนึ่ง ชิบหายละ red zone
ไปลงกับพี่
เดี๋ยวนี้โดน red zone ไม่ตายแล้วปะ
ไม่เหลือดิพี่
เห็นเมื่อวานลดครึ่งหลอดอ่ะ
เอาเหรอ ที่บ้านมีคนบ้านมีคน
เอาเหรอครึ่งหลอดเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าใช่พี่เมื่อวานไอชินกุรัตมันโดนลดครึ่งหลอด
ข้างบ้านตัวหนึ่ง กำลังจะขึ้นรถ ที่ mark เลย เข้าบ้านไปแล้ว อ๋อ red zone ตกไปแล้ว
เพราะสอนเนี่ยมันไม่มีใครโดนเลสโซนตายกันแล้วหมดยุคไปแล้ว
ในบ้านครบตี้นะ
สมัยก่อน ตะโกนมา ใครใครโดนเลสโตนคือคนบาป
เฮ้ย พี่เล่นข้างหลังเราไม่มีใครเลยใช่ไหมกราฟส้มผมเนี่ย
ไม่มีมีฝั่งนู้นยิงกัน
เดี๋ยว mark สองต้องออกเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมขอบีบ mark สองก่อน
นี่มี mark หนึ่ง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 มี ยิงกันอยู่
ให้ผมบีบ mark สองแป๊บนึงพี่แป๊บนึง
คนอะ โอเค
ให้ mark สองมันไปออก mark หนึ่งอะ ให้ mark สองมันไปออกคลินิกอะมันจะได้ซัดกัน
เฮียตีดิมเข้าไปในบ้านแล้ววะให้เมื่อกี้จะได้ยิงอยู่แหละ
ไม่มึงห้าวอะไร ไม่มึงจะวัดเวทอะไรมาดิ ไม่แกจะเวทแกจะเวิร์ดอะไรกันนะมะ
ที่บ้านที่บ้าน
วัดวงวัดเวทวัดอะไรมาเหอะ
ที่บ้านยิงอยู่
อ๋อ เข้าวงได้เข้าไปเล่นนี่ได้
mark สองมันยิงใครวะอ๋อมยิงบนเขามันยิง mark พี่
military ใน คงจะบีบ
มีครบสองบ้านเลย
ยืน mark สอง พี่ต้องรอให้ผมไล่ไอ้นี่ก่อน ไล่ดาวเทียมก่อน
รอ
เฮ้ยกูจะไล่มึงมึงน็อกทำเหี้ยอะไร
ใกล้ๆไม่เห็น
เอ๊ะมันน่าจะกลัวผมแล้วมันน่าจะกลัวผมแล้วเอามองก่อน น่าจะมาละ
ถ้ามันขึ้นรถนี่ได้น็อกหนึ่งเลย เฮ้ยมีรถขับมา
เอ๊ะ เขาเข้ามาทางไหน
ทางนี้ mark พี่
เดี๋ยว
ข้างล่างมีคนวิ่งมาขางล่างมีคนวิ่งมาตัวหนึ่ง
ผมเล่นนะเดี๋ยวผม้เล่นกับมันนะ
นอนอยู่ตรงหลังรั้วจ่ายิงให้หน่อยดิ mark เหลืองอ่ะ
มังเหลืองใช่ไหมโอเค
ใช่ บ้านชาร์จ
น็อกพี่น็อก
มีบ้านชาร์จขึ้นมา ชาร์จพี่จ่าหน้าพี่
โอเค น็อกอยู่พี่ ช่วยอยู่ เห็นตัวเดียว
โอเค
มีตัวมาส้ม เจ็บ ตายปะ
ตายตาย
เฮ้ยไม่ตายโอเค แค่น็อก เดี๋ยวตัวที่พี่บอกปะตัวที่จอดตัวแรกใช่ไหม
น่ามีสโมกเกิดอ่ะน่าจะตัวเก่าปลาปะ
สโมกเกิด
แล้วก็เหลือตีบ้านนะ
แต่ผมได้คิวแล้วนะตัวสโมกอะ
มาเหลือตัวหนึ่งเนี่ยเหลือเศษเนี่ยไม่รู้อยู่ไหน
พี่ซ้ำป่ะพี่ซ้ำใช่ไหมพี่ซ้ำใช่ไหม
พี่ซ้ำพี่ซ้ำพี่ซ้ำ
นี่ mark สองที่พี่แจ้งไว้ตัวแรกที่จอดอะหรือว่าเป็นตัวริมรั้ว
ตายแล้วไอ้ตัวนั้นริมรั้วตายแล้ว
โอเคผมมองอยู่ปาดสายตาอยู่ เก็บรถนะผมเก็บรถนะ
ข้างหลังเห็นปะยิงไล่กันมา
รถก่อนแป๊บนึง หลังได้เรามาโอเคผมเลือกเล่นตรงนี้ได้ พี่เลือกเล่นตรงนี้ได้โอเค
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ mark เหลือง mark เหลืองวิ่งอยู่ตัวนึง
พักเหลืองได้โอเครู้เรื่อง
โล่งๆเลย
โอเคโอเคถ้าผม ขับรถไปดักหน้ามันพี่ล็อกพี่มองเห็นมันใช่ปะ
เห็นแป๊บนึงแป๊บนึงเก็บกระสุนกระสุนจะหมด
โอเคโอเคพี่มองไว้นะพี่มอง
โอ้เยอะเป็นอักอีก
เอาแล้วบอกพี่ไปละ
แป๊บนึงพี่เปลี่ยนปืนก่อน เออไปเลยวิ่งตรงนี้จ่าวิ่งตรงนี้ mark เหลืองกำลังเลงจ่าอยู่
เล่นอยู่ผมใช่ไหมเล่นผมอยู่ใช่ไหมโอเค
ออกละตายเลยตายเลยตายเลย
มากสวยมาก พี่เล่นเวกาผมได้
ยิงมาจากในมิลิ
พี่กันก่อนนะไม่ต้องรีบมานะพี่กันคนตามหลังมาก่อน
ใช่
เคลียร์ให้ นี่เคลียร์หมดละ เล่นได้เราเล่นสบายเลยอะ โอเคผมไปเติมพี่ตรงนี้ไม่มีคน ที่คลินิกมันออกไปยัง
ยังที่ดูไม่ได้ที่คลินิกอ่ะ
โอเคโอเคผมมาช่วยพี่ละ
โอ้ยตอนนี้ option พร้อม
นี่เคลียร์นะกรอบสี่เหลี่ยม
มันอยู่ mark 2อ่ะที่พี่ยิงอ่ะ
กรอบเราเคลียร์นะกรอบส้มอะ
เดี๋ยวน่าจะวิ่งละ
กรอบส้มเคลียร์แล้วก็เหลือแค่ฝั่ง
มัน smoke แล้วมัน smoke แล้วมัน smoke ช่วยเพื่อนละ
ตามเหรอ
เนี่ยรอรับมันได้ mark เหลืองอ่ะ
เรื่อง กำลังผมเร่งมาเติมไม่ดีพี่ไม่ดีไม่ดีผมโล่งมากพี่หันมาสวนไม่ต้อง
เออ ไม่ต้องเดี๋ยวพี่รับคนเดียวได้
เคลียร์ละความเหี้ยมาเยือนละความเหี้ยมาเยือนละ
ไอพี่ซ้ำเลยพี่ไม่มี nade เลยวะ
ความเหี้ยมาเยือนละ ต้องฆ่าต้องปิดที่นี้ก่อน ไม่ได้แล้วว่ะตรงนี้มี
แต่พี่เอาที่ขับรถไปหาจ่าตรงนี้เดี๋ยวพี่น่าจะเล่นไม่ได้
ต้องผมเล่นได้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 
พี่น่าจะปล่อยเพราะว่า smoke ต่อกันเล่นยาก แต่โดน nade โดนอะไรเล่นต่อไม่ได้
มาเล่นกับผมได้มาเล่นกับผมได้มาเล่นกับผมได้
มาแล้ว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 
ระวังขวายิงนะพี่
โอเค ไอ้ที่คลินิกหายที่ว่าที่คลินิกน่าเจอกับ
ที่คลินิกหายปะ มันวิ่งขึ้นนี่ปะวิ่งขึ้นนี่ปะมักสองปะ
เออ
มันวิ่งขึ้นมักสองปะ
พี่ว่ามันขึ้นหน้าพี่แน่เลยวะเฮ้ยเชี่ยข้างหลังเราใกล้ๆเลย
มักสองยิงมานะ
รับหลังก่อนดีกว่า
กราฟผมตี้เดียวกันพี่กราฟเวกราฟผมตี้เดียวกัน
รอรับหลังให้ชัวร์ก่อน สมมติพี่มี10 ลูกเล่นได้สบายเลย
โอเคโอเค ต้นไม้ผมตัวหนึ่งมักส้ม
หลังจะเคลียร์ยังวะ หลังน่าจะเคลียร์แล้วพี่ว่า มาส้มตัวหนึ่งเหรอ
ได้สองตัวเลยพี่ โดนบนยิงมา
เดี๋ยวพี่ยิงข้างบนให้ เห็นละเห็นละข้างบนเห็นข้างบนละ บนอยู่นี่อยู่ mark นี่ วิ่งไปซ้าย เจ็บ
อยากฆ่ากูจัด
อยู่นี่นะ mark เหลืองอะ
โอเค
mark ได้ปะต้นไหนอะ
มาร์คส้มเนี่ย
น็อกละน็อกละ
สั่งมา
ต้องเอาตัว mark เหลืองมาจ้ะ
ผมอยากฆ่าหลังว่ะ
ไปชุบกันไหนตัว mark เหลืองอะ งั้นพี่ฆ่าตัวหน้าก่อนนึง
เสียงเฮียอะไรหล่อนเนี่ย
อยู่หน้าพี่เลย อยู่ใน smoke ว่ะงั้นเอาซ้ายก่อนวะ สวย เดี๋ยว mark ส้มนะตรง smoke เกิด
ใจเย็นพี่ พี่ใจเย็นนะ เหลือแค่3ตีนะพี่เราแล้วก็อีก2ตีซ้ายตีหนึ่งขวาตีหนึ่งโอเคสวยว่ะ
ซ้ายน็อกขวาน็อกหนึ่งซ้ายน็อกขวาเหลือสองตัว
ซ้ายลงมาร์คส้มพี่
โอเค
มันปั๊มยามันปั๊มยาให้เดินตามวง
เห็นละเห็นละเห็นละ นี้หมดอันนี้หมดเหลือข้างหน้า น็อกอีกหนึ่งนะ เหลือใน smoke เหลือซ้ายเหลือข้างบนข้างบนน็อกหนึ่งแล้วก็เหลือตัวใกล้ตัวหนึ่ง
ซ้ายน็อก
สวยเหลือข้างบนตัวท้ายข้างบนตัวท้ายข้างบนเหลือข้างบนเหลือข้างบนเหลือข้างบน เหลือใน smoke เลย
ข้างบนคือตรงในสโมกเลยใช่ไหม
ใช่ใน smoke เลยใช่ใช่มันน็อกอยู่ตัวหนึ่ง
ผม มีแฟด3ลูกนะผมยัดแฟดใส่มันก่อนนะ
ปาเลยปาเลย น็อกแล้วน็อกแล้วเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ซ้ำซ้ำซ้ำ
ผมดูซ้ายสโมกพี่ดูขวาเลย
ปั๊มยา ตัวนี้เราเล่นแค่สองคนนะไอ้เหี้ย ยิงไป 12
พี่ <coughs> พี่ผมไอเดียวเล่นเลยเพื่อนไม่ค่อยอยากเล่นละ
ดูดิเราได้แค่สองคนชิวๆอ่ะ แล้วเราเอาไอชินมาเล่นด้วยทำไมทุกวันทำไมเราถึงไม่มีภาพอะไรเลยวะ
มันเราก็ต้องหมายถึงว่าเราก็ต้องดูแลคนอื่นด้วยไงแต่นี้คือเราดูแลแค่ตัวเองไง
ไม่อยากเล่นแล้ววะดูพี่ดำเล่นดิสนุกไปเยอะ
สกิดโดนหมดนะสกิดนี่เกมแรกกันเนี่ยนี่เกมแรกกันเนี่ย